ประธานหอการค้าจังหวัดภูเก็ตค่ะ เตรียมจัดงาน Phuket health expo สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ งานแสดงสินค้าระดับนานาชาติบนเมืองท่องเที่ยวระดับโลกค่ะ
นายก้องศักดิ์คู่พงศกรประธานหอการค้าจังหวัดภูเก็ตค่ะเป็นประธานในการประชุมเตรียมความพร้อมโครงการเชื่อมภูเก็ตเชื่อมโลก Phuket health expo สองพันยี่สิบสี่ โดยโครงการดังกล่าวจัดขึ้นเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวและประชาสัมพันธ์สื่อสารเกี่ยวกับสินค้าและบริการของจังหวัดภูเก็ตที่มีความพร้อมสำหรับการส่งออกแล้วก็เชื่อมโยงการค้ากับตลาดของประเทศ บ้านพี่เมืองน้องอะนะคะพร้อมทั้งฟื้นฟูกระตุ้นเศรษฐกิจด้านการท่องเที่ยวของจังหวัดภูเก็ตในภาพรวมแสดงศักยภาพการเป็น
ค่ะ
Wellness Tourist Hub of ASEAN ส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ Health and Wellness Tourist ค่ะสร้างอีเวนต์ใหม่ๆให้ภูเก็ตนะคะซึ่งก็สามารถต่อยอดให้เป็นอีเวนต์ระดับโลกกระจายรายได้ให้กับชาวภูเก็ตได้ในทุกระดับรวมไปถึงการสร้างกลุ่มพันธมิตรธุรกิจสินค้าและบริการเพื่อสุขภาพแบบครบวงจรทั้ง supply chain ซึ่งทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตก็สนับสนุนให้หอการค้าเนี่ยนะคะสร้าง Ecosystem เปิดโอกาสให้พันธมิตรด้านธุรกิจ wellness เนี่ยมารวมตัวกันแสดงศักยภาพเลยค่ะส่งเสริมให้ภูเก็ตเนี่ยเป็นเมืองท่องเที่ยวเพื่อสุขภาพระดับโลกหรือว่า World Class Wellness Destination ค่ะ
ค่ะ โดยภายในงานนะคะจะมีการจัดแข่งขันจัดดอกไม้ลอยน้ำในอ่างสปา การนุ่งการแข่งขันนวดไทยเพื่อสุขภาพ การแข่งขันอาหารเป็นยาและเครื่องดื่มสมุนไพร กิจกรรมจากสมาคมต่างๆที่มาร่วมงาน การแสดงศักยภาพสินค้าและบริการชั้นนำด้านสุขภาพ การแสดงสินค้าและเทคโนโลยีจากนานาชาติ และหอการค้าทั่วประเทศ การแสดงสินค้าและบริการจากสมาคมด้านสุขภาพต่างๆของจังหวัดภูเก็ต รวมไปถึงกิจกรรมเวทีและสินค้าชุมชนระดับ ห้า ดาวจากทั่วภูเก็ตค่ะ ซึ่งจะถูกจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ค่ะ ที่ลานกิจกรรมภายในห้างเซ็นทรัลภูเก็ตค่ะ
ก็จังหวัดภูเก็ตก็ถือว่าเป็นเมืองท่องเที่ยวแล้วก็มีอีเวนต์เยอะมากน่าสนใจทุกงานนะมีเวลาเที่ยว
ไป ร่วมงานกันได้อืม
ใช่เที่ยวได้ทั้งปีเลยนะคะ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด กรกฎาคมนี้ก็อย่าลืมนะคะกิจกรรมจัดขึ้นที่ห้างเซ็นทรัลภูเก็ตนะคะ